มีใครตามมาไหมเนี่ย จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แฮชแท็ก สอนแต่งหน้า Baby ช่อง เบบี้โมจิโกะ นะคะ ตื่นเต้นนะพี่ฝ้ายจะแต่งหน้าให้โม วันนี้เราจะมาสอนแต่งหน้าสไตล์พี่ฝ้ายวิริวิริก็คือ
สอนหรือเปล่า
ก็คือคือจะมาโชว์วิธีการแต่งหน้าสไตล์พี่ฝ้ายกันนะคะ แล้วก็โชว์เครื่องสำอางที่พี่ฝ้ายใช้
ว่ารอบนี้ฝ้ายมากรุงเทพแบบ backpack ค่ะ ฉะนั้นจะไม่สามารถหอบอะไรมาได้เยอะ
นี่คือเครื่องสำอางกันตายทั้งหมดของพี่ฝ้ายนะคะ
นี่นะคะ มีไม่เยอะมาก ไม่เยอะมาก
งั้นเดี๋ยวโมขอไปล้างหน้าก่อนละกัน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาค่ะ มาแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ
โอเคค่ะ เอสเต้
Lauder Double Wear ค่ะ สี Warm Vanilla ไม่เคยแต่งหน้าให้คนอื่นเลย
แต่ว่าพี่ฝ้ายก็แบบว่าแต่งหน้าให้ตัวเองน่ารัก
แต่งให้แต่งให้ตัวเองตลอด อันนี้นี่คือชอบที่ว่ามันกบใต้ตาดีด้วย
หุย เซียนนะเนี่ย
เขาบอกว่าแบบรองพื้นที่จะกบรอยได้ดีมันต้องสีเดียวกับผิวเลยอะไรเงี้ยห้ามสว่างกว่า
อื ม
แล้วทีเนี้ยเราก็ไปใช้แป้งที่มันสว่างเอาทีหลัง ถ้าเราอยากจะได้หน้าไบๆโอื
อ มเค้ล็ดลับพี่เขามีเคล็ดลับด้วยอ่ะ
ย ได้แล้วมั้ง
เนียนเลยอุ
เออ้
ย
ต่อไปเราก็ต้องเซตรองพื้นด้วยนี่นะคะ แป้งฝุ่นของ Laura
ลอร่าเมอร์ซิเย่
Mercier นะคะ มันกริปดีนะพี่ว่า
โอ้ยเราจะมาดูวิธีการเขียนคิ้วพี่ฝ้ายกัน
เอาคิ้ว กดดันมากค่ะ ไม่ค่อยจะไหวนะคะ
Kate Designing Eyebrow
Kate ใช้สีเข้มก่อน
แล้วก็
อือหือ เราต้องเริ่มยังไง เอาเป็นว่าเราจะไม่เน้นโครงแบบชัดชัดนะ แต่ว่าเอาให้มันเหมือนกับ
อืม
makeup no makeup อะมีอะไรขึ้นมาบ้าง
อืม
อ่ะเดี๋ยวเช็คดูก่อน
โอ้ยพี่ฝ้ายเขียนคิ้วเป๊ะเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ว่ามันเป็นเพราะแปรงด้วยอะแปรงแบบมันเออมันทำให้ง่ายขึ้น
อืม
เหมือนแบบได้ค่าโฆษณาเนาะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ เท่าไหมเนี่ย <laughs> เท่าเหรอ
เท่า
ถ้าเป็นฝ้ายแต่งใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นอายแชโดว์แต่ว่า
อืม
backpack เราก็ต้องเนี่ยค่ะ ใช้นี่ต่อเลย
ใช้อันเดิมโอเคโมถือให้นะพี่ฝ้ายจะใช้สีไหนก่อน
นี่ก็จะใช้สีอ่อนนะคะ ลงเป็นพื้นก่อนค่ะ ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยค่ะ เป็นทฤษฎีที่คิดเองนะคะ
ซึ่งถูกต้องแล้ว
เอาน้ำไหมคะ
<coughs>
เนี่ยค่ะ
อืม
จะใช้สีเข้มนี้เลยกับแปรงที่คัดเบ้ายังไงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลองลืมตาแบบปรือๆทำตาเซ็กซี่เซ็กซี่ มันก็ <laughs> มันก็ไม่ได้เบ้าชัดมาก แต่ว่ามันก็ทำให้ตาดูแบบมีมิติขึ้นมานิดนึงอ่ะ
เห็นไหม อ่าเห็นความแตกต่างพี่ฝ้ายเซียนนะเนี่ยจริงจังเลย
เออ <laughs> ทำตาปรือ <laughs> เราจะหาเบ้าตานะคะ เท่ากันใช่ไหม
สวยแล้วใช่ไหมเท่ากันเท่ากันสิ
เออ เท่ากันก็ได้ ต้องมาช่วยกันโฟกัสก่อน
ช่วยโฟกัสก่อน
มาจาริก้ามาจอก้าค่ะ เป็นพู่กันค่ะ
ที่ผ่านการใช้งานมาอย่างดี
เปิดมาแทบสะดุ้ง <laughs> คือขั้นตอนนี้ของตัวเองก็ทำนานมากนะ
พี่ฝ้ายบอกหุยตาเกาหลีเลย
ตาเกาหลีแต่ว่าเดี๋ยวต้องเติมให้เต็มนะคะ
หน้าเริ่มเหมือนพี่ฝ้ายยัง
<laughs> นี่ไม่เคยดัดให้คนอื่นเลยนะเนี่ย misteen ค่ะ Dolly Big Eye ชอบมากๆ ยิ่งกว่าสิ่งใดเลย ราคาถูกด้วย
อืม
ร้อยต้นต้นร้อยสิบเก้าบาทเลยประมาณเนี้ย
อืมอุ้ยนี่มุกก็ใช้
เม
เกือบทำของพี่ฝ้ายตก Maybelline Cheeky Glow สี Fresh Coral
Maybelline สี Fresh Coral ยิ้ม โอ้โห ยิ้มแล้วมีแบบรักยิ้มนะคะเนาะ งงนิดนึงค่ะ ปกติตัวเองจะไม่มี น้องโมจะไปไหนต่อได้ไหมเนี่ย
ไปหน้านี้เลยบอกว่าพี่ฝ้ายแต่งภูมิใจ
<laughs> อันนี้คือชอบมากๆมากๆ
ตืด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 เติมเติม ลอร่าเมอร์ซี่
ลอล่าใช่แล้วค่ะ Lip Plumper
เอ่อ สี
Rose Flush มันจะทำให้ปากดูอิ่มเอิบ
อิ่มเอิบ
ใช่ นี่
โอ้ยดูแบบโอ้ยสวยจริงชอบมากเลยอะ
เออเสร็จแล้วค่ะอันนี้ครบเรียบร้อย
เสร็จแล้ว แต่งหน้าสไตล์พี่ฝ้ายวิริวิริ by พี่ฝ้ายวิริวิรินั่นเอง
ใช่ค่ะ
ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะแล้วก็ถ้าใครมีลุคไหนที่อยากนำเสนอเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยพร้อมใส่แฮชแท็กสอนแต่งหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแต่ว่าถ้าใครอยากดูพวกเราสองคนเล่นเกมกันนะคะก็
ค่ะ ก็สามารถตามไปดูได้ที่ช่องวิริวิริเลยนะคะ
ตรงนี้เลยตามไปเลยค่ะ กด subscribe ให้ เบบี้โมจิโกะด้วยนะคะ
Subscribe ให้เราด้วย
สองช่องเลย
โอเคค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไปเจอกันต่อ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้ Baby MOJIKO ด้วยนะครับ